หยุด หล่อนจะขึ้นโชว์บนเวทีนี้ไม่ได้หยุดเดี๋ยวนี้นะ
นี่มันอะไรกันเพชรล้อมเธอจะมาป่วนอย่างนี้ไม่ได้นะขายหน้าลูกค้าหมด
ฉันยอมขายขี้หน้า แต่ฉันไม่ยอมให้อีฆาตกรขึ้นโชว์เวทีนี้ไม่ได้เด็ดขาด
เธอพูดอะไร ใครฆาตกร
ก็ไอ้สุมาลีไงเป็นฆาตกร ฆ่าคนตายและหนีมากบดานที่ร้านเรา น้อย คิดว่าเลทไนท์บาร์เป็นบาร์กะหรี่จะปกปิดความชั่วของมันได้ ถึงฉันจะเป็นกะหรี่พวกฉันจะเป็นกะหรี่ฉันจะบอกให้นะอย่างน้อยๆพวกฉันก็ไม่เคยฆ่าคนตายแบบมึงอีชั่ว
เธออย่ามาพูดพล่อยๆอย่างนี้นะ พูดออกมาได้ไง
ก็มันเรื่องจริงอ่ะ
พี่แซค พี่แซค วิ่งหลายรอบมากเลยวันนี้พี่แซคพี่แซค ที่เจ๊เพชรพูดอะมันเป็นเรื่องจริงอีห่าเนี่ยอีสุมาลีอะมันฆ่าพ่อเลี้ยงเองมันเป็นฆาตกรไม่เชื่อมาถามพี่แบงค์ดูพี่แบงค์พี่แบงค์เขาบอกความจริงเลย
ก็ลองถามดูสิ
ใช่ครับ มาลีเป็นฆาตกร ฆ่าลุงลงพ่อเลี้ยงของมาลี ทีแรกผมก็ไม่รู้ หลังจากลุงลงตายได้ไม่นาน มาลีก็หนีออกจากบ้าน จนผมมาตามมาเจอที่นี่ ผมชวนกลับบ้าน เขาก็ไม่ยอมกลับ จนผมสงสัย ไปเจอซองยาแปลกๆอยู่ที่ห้องมาลี ผมเลยเอาไปให้ตำรวจ ตำรวจเขาก็เลยบอกว่า มันคือ ตำรวจก็เลยบอกว่ามันคือ
ไซยาไนด์ <laughs> ยาพิษ ไร้กลิ่นไร้สี ไม่ทิ้งร่องรอย ผมร้อยตำรวจเอกสืบศักดิ์ ผมตามคดีนี้มาสักพักแล้ว คุณนี่มันเรียบเนียนซะเหลือเกิน เนียนทุกอย่าง ผมไม่เข้าใจคุณเลย คุณหนีคดีมาทำแบบนี้ทำงานที่มีแสงไฟที่ทุกคนจับจ้องคุณ คุณคิดอะไรอยู่ เอาละ อะไรจะก็ช่าง คุณมีข้อหา ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา วันนี้ คุณต้องมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ซะ
เอะอะอะไรกันเอะอะอะไรกัน
มาลี เป็นอะไร เป็นอะไร
เฮ้ย
เฮ้ย
ตายแล้ว โอ๊ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยใครจะช่วยอธิบายให้ฉันดูได้บ้างเนี่ย
อีมาลีอีสุมาลีมันเป็นฆาตกรฆ่าพ่อเลี้ยงตัวเองตายด้วยการวางยาพิษกับคุณแม่
โอ๊ยตายแล้วแล้วอยู่รออะไรอยู่อะไรยิงเลยสิคะยิงยิงยิงมันเลย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยมาลี
ไม่ได้
หยุดนะ ถ้ายิงออกมา เจ๊หลอกตายด้วยโอ๊ยตายก็ตายสิช่างมันยิงไปเลยยิงไปเลย
ไม่ได้ตัวประกันทำไง
ยังไม่เคยยิงเลย
ก็ช่างมันสิให้มันตายตายไปทั้งคู่นั่นแหละแซกอยู่ไปก็ลกโลก ยิงมันทิ้งเลย
ฉันไม่คิดว่าแกจะเลวขนาดนี้อีแพม
แกสองคนนะสิที่เลวคนหนึ่งก็ฆาตกรฆ่าคน อีกคนก็แม่เราเป็นกระเทยแถมยังเป็นชู้กับผัวชาวบ้าน
พี่แพม นี่พี่
เออสิรู้นานแล้ว เฮ้ยยิงสักทีวะช้าจริงไปดิ
เฮ้ย
แพมพี่แพม อย่า
ไปนะ ไป
เฮ้ย คุณอย่าคุณ
จับมันจับมันจับมัน
คนที่สมควรตาย คือมึงมากกว่าอีแพม อย่าอย่าคุณอย่า เออ กูมันต่ำ กูมันเป็นคนเลวกูมันเป็นคนไม่ดี กูเป็นฆาตกรฆ่าคน แล้วกูก็จะฆ่ามึงด้วย มึงคิดว่าพวกกูอยากจะทำอะไรแบบนี้หรอถ้าไม่ใช่เพราะมึงใช้งานพวกกูต่ำๆแบบเนี้ย คนที่สมควรตายคือมึงมากกว่าอีแพม
พี่รอด